ดูนะเพื่อนๆยิ่งตัดยิ่งแตกเนี่ย ยิ่งตัดยิ่งแตกดูดูดูงามจริงๆเลย
พยายามดึงออก คือจะไม่ให้เขาโตไปมากกว่านี้ ถ้าปล่อยให้เขาสูงขึ้นไปเขาก็จะแตกไปอีก พยายามจะขุดรากออกแต่ขุดไม่ได้ ต้องหา เอ่อ จ้างรถเข้ามาดึงออกให้ สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้ก็คือพยายามดึงยอดมันออก ไม่ให้มันสูงขึ้นไปมากกว่านี้ ถ้าเป็นผักก็จะ ก็ดีเนาะ ถ้ากินได้ก็จะดีอะ เพราะว่างามมากเลย ต้นไม้พวกนี้ เขาปลูกไว้บังลมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะปลูกตั้งแต่สร้างบ้านใหม่ๆอะ ได้แค่นี้ก็ยังดี ดีฝ่าปล่อยให้สูงขึ้นเป็นเมตรอีกครั้งหนึ่ง